ฝันเป็นจริงแล้วครับ ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมลงนามสัญญา เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ส่งมอบถนนโลโคโรดช่วงคลองรังสิตประยูรศักดิ์ถึงสะพานปทุมธานี หลังจากนี้ประชาชนจะมีถนนดีๆเอาไว้ใช้กันแล้วครับ
คือคือในเบื้องต้นเนี่ยทางรถไฟก็จะเจียดจ่ายงบมาซ่อมให้มันใช้ไปได้ในลักษณะที่ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ไม่อันตรายก่อนนะครับแล้วก็ใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยผมคิดว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะส่งร่างมาให้ทางนี้ได้แล้วล่ะ
อืม
ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเพราะเรามีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ไปปรับให้เหมาะสมกับทางของอบจ.ปทุมธานี
อืม
นะครับก็คิดว่าของเราไม่ช้าครับไม่ช้าครับ
อันนี้ในระยะเวลาเนี่ยที่จะทำส่งมอบเนี่ย
ครับ
ใกล้เคียงกันไหมครับ หรือว่าก็ต้องผลัดไป
เนื่องจากดอนเมืองระยะเวลาเอ่ยระยะทางมันยาวกว่าตรงนี้ประมาณไม่เกินสี่กิโลนะดอนเมืองประมาณสิบแปดกิโลนะฮะสิบแปดกิโลแล้วระยะทางมันยาวกว่าแล้วปัญหาแต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกทมเขาก็จะรับเป็นบางช่วง
ครับ อืม
เราก็จะพยายามไล่เคลียร์ปัญหาที่มีความเดือดร้อนในช่วงที่เขาจะไม่รับเนี่ยเราก็จะลงรายละเอียดนะครับว่าไม่รับเพราะอะไรเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรเรามีงบพอไหม
ครับ
อย่างนั้นนะครับแต่เราจะพยายามส่งมอบให้เร็วที่สุดเหมือนกัน
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนไปเยอะมากเรื่องนี้ตอนนี้ทางท่านผู้ว่าก็เจตนาดีนะท่านก็จะเจียดงบแล้วก็ตอนนี้ปรับปรุงพอให้ใช้ไปได้ก่อนนะฮะแต่ขณะที่ปรับปรุงพอใช้ไปได้เนี่ยพี่ก็จะเดินหน้าในการที่ว่าทำ เอ็ม โอ ยู กัน
อืม
แต่ที่ตกลงกันเมื่อกี้นี้ทางท่านผู้ว่าก็ให้ทีมงานร่าง เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาแล้วให้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมา ครอบคลุมในการที่เราจะสามารถใช้งบส่วนไหนได้
ทางอบจพอลงพื้นที่มาเห็นแล้วเนี่ย มีความตั้งใจจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สองสามสี่
คือผมกล่าวว่ารื้อหมดทั้งเส้นเลย
ครับ
นะครับรื้อแต่ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็เทคอนกรีตนะให้หนาอย่างน้อยยี่สิบเซน
ครับ
นะแล้วก็ตามที่ท่านผู้ว่าว่าทางทีมงานว่าจะมีอะไรเหล็กหัวท้ายกั้นเพื่อน้ำหนักเกินไม่งั้นมันไม่ไหวแล้วพี่น้องประชาชนใช้เส้นนี้เยอะมากนะฮะเยอะเพราะมันเป็นคู่ขนานกับวิภา
ครับ
นะฮะมันแบ่งเบาทางนู้น
ไฟถนนด้วยไหมฮะ
ด้วยฮะเดี๋ยวผมทำให้ดีเลย
อืม
นะขอให้ให้ท่านผู้ว่าทีมงานท่านร่าง เอ็ม โอ ยู มาให้ชัดเจนให้ผมสามารถใช้งบของอบจได้เท่านั้นน่ะ
อืม